พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Home Planet Hunters เกมมือถือแนว RPG ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ โดยการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการวางแผนสั่งการตัวละครนะให้เดินไปนั่นไปโน่นไปนี่ให้โจมตีให้ support หรือแม้กระทั่งการใช้ skill ครับ ซึ่งไม่มี auto เลยครับท่านผู้ชมจะต้องเล่นเองหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นเบื้องต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะ ดูด้านขวาบนเห็นรูปดาวใช่ไหมครับ ก็คือคำสั่ง The Ring นะครับ เมื่อเรากดมาแล้วจะเห็นว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นวงโคจรวงแหวนของดาวดวงที่เรากำลังสำรวจอยู่นั่นเองครับ ในนี้มันจะมีหลายส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นเรื่องของการรับรางวัล Idol นั่นเองครับ เกมนี้จะผลิตให้เราได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมง อย่าลืมมากดรับด้วยกันแล้วกันเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอเครื่องหมายตกใจหรืออะไรเอ่ยแสดงว่ามี quest อยู่เราคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ในเมืองเนี่ยต้องดูด้านล่างนะครับ แต่ละที่มันจะมีคนอยู่ไม่เหมือนกันไงก็ไปเพ่งเล็งเรื่องสัญลักษณ์ก่อนเป็นหลักนะครับ ก็ลองคุยกับเขาดูครับว่าเขาให้ไปทำอะไรนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วก็มารายงาน quest ได้เลยจบง่ายๆแค่นี้เลย ทีนี้เวลาจะออกจากสถานที่ที่เป็นเมืองนะครับ มันจะมีรูปประตูอยู่นะ ก็คลิกตรงนี้ออกไปได้เลยครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่ดวงดาวกันนะครับ เราจะเริ่มไปทำการสำรวจดวงดาวต่อนะฮะ แล้วคำถามคือต้องไปไหนใช่ไหม ถ้าเกิดเราดู dungeon เนี่ยจะเห็นว่าเขาให้มาที่นี่ก็คลิกได้เลยครับ แล้วมันจะค่อยๆเดินเดินเดินไปแบบนี้นี่แหละ โอเค ตรงนี้มันเป็น dungeon ให้ต่อสู้ครับ เลเวลแปดก็จัดไปเลยแล้วกัน สำหรับเนื้อเรื่องและบทสนทนาท่านผู้ชมสามารถเร่งความเร็วได้เลย ด้านขวาบนสองเท่า หรือจะกด skip ไปเลยก็ได้นะครับโอเค ทีนี้จะเห็นว่ามันเป็น dungeon ให้เราเลือกเดินนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆเราไปทุกห้องก็ได้ครับ เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้เป็นห้องว่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ที่มันเป็นรูปดาบไขว้ก็น่าจะรู้เนาะ ก็คือมีการต่อสู้เกิดขึ้นนั่นเองครับ สำหรับการต่อสู้ก็ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ คือมันสู้อัตโนมัติก็จริงอะแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ครับ จะให้เดินไปไหน จะให้ใครใช้ skill ใส่ใคร แล้วก็ดูด้านล่างจะเป็น skill ของตัวละครนั่นเอง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน รู้สึกจะมีใครขับรถแว้นมาแน่เลยนี่ไงเห็นไหม <laughs> ใช้ skill ไปให้หมดเลยแล้วกัน เออกางโล่ด้วย ulti ด้วยใช้ให้หมดเลย ใช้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  <laughs> ใช้ให้หมดเลยจ้ะ แล้วถ้าเกิดเราสู้ๆอยู่เนี่ย บางทีมันมีอาวุธ drop ออกมาด้วยนะครับ เราก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ พอเราเก็บปั๊บ มันจะเหมือนกับเป็นการ reset cooldown ของบาง skill ทันทีอะ ถ้าเกิดว่าไม่มีก็รอเวลาหน่อยเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวโยนยาให้คนนี้ก่อน โอเคสายแทงจัดการได้แล้วครับ สายแทงวิ่งมา นี่ไงปืน เก็บเลย นี่ไง cooldown มาพอดี กดใช้เลย เออ ไฟฟ้าช็อตไป โยนยาไปครับ สบายสบายครับผม ช่วงต้นนี้ท่านผู้ชมมาเล่นก็จะมีแค่สามคนนี้แหละ ยังไม่มีคนอื่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวใช้ skill ต่อเลยแล้วกัน ดันไปครับผม พอแล้วมั้ง เดี๋ยวรอ wave ต่อไปก่อน ดูด้านขวาบนได้นะ การต่อสู้รอบนี้มี สิบเอ็ด wave นะครับ มันจะค่อยๆมาเนาะ โอเค ด้านหลังมาครับ ไม่เป็นไร ค่อยๆตีไป ยังฮิวทันไง ใช้ skill เลยแล้วกัน เออ อย่างแรง อย่างแรง ใช้ต่อ เออ ใช้ไปอีก เออ โคตรแรงเลย ใช้ต่อ ว่าเป็นไงแข็งไว้ดิ คือจริงๆเราไม่ต้องเดินโยกหรือสั่งการอะไรมาก็ได้ถ้าตัวที่เป็นตัวฮิวไม่โดนจู่โจมอ่ะเราก็ไม่ต้องกดอะไรก็ได้นะก็ปล่อยปล่อยไว้คอยกด skill อย่างเดียวครับเพราะตัวอื่นมันยืนไหวไงยกเว้นตัวฮิวของเรายืนไม่ค่อยไหว โอเค ฮิวต่อเลยมา เฮ้ยอาวุธหล่นมาเนี่ยเมื่อกี้มองไม่เห็นเออนี่ไงอาวุธได้พอดีกดต่อเลยครับผม อ่ะไอตัวแทงใช้ skill บ้างโอ้โหเด้งไปนู่น มี skill provoke ด้วยเผื่อมันไปตีตัวอื่นอะไรเงี้ย skill ที่สอง provoke ได้กลางโล่เออ ulti เออ skill ต่อเลยมารัวๆเออ skill ไปด้วย เอออันนี้ wave สุดท้ายแล้วครับ แสดงว่าตัวละครผมอาจจะ ความสามารถใกล้เคียงกระดานมากครับก็เลยใช้เวลาในการต่อสู้นานเท่านั้นเอง โอเคใช้ skill ต่อ การต่อสู้จะจบแล้วครับมีอะไรใส่ให้หมดเลยแล้วกันส่วนอีกปุ่มหนึ่งด้านขวาล่างมันคือการโฟกัสนั่นเองครับจะให้เราไปเลือกใครอะไรเงี้ยมันลากขึ้นไปโฟกัสตัวนั้นได้เลย ท่านผู้ชมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่าน dungeon ไปได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้ทำไงใช่ไหมครับอ่ะดูด้านขวาบนเมื่อกี้เราสู้ได้ของมามันมีการแจ้งเตือนว่าเราได้ supply อะไรมาใหม่ supply ตรงนี้เนี่ยก็คือการเปิดกล่องนั่นเองครับมันจะมีให้เราเปิดฟรีด้วยอันนี้คือเปิดฟรีนะแต่ต้องรอเวลาอันนี้ผมรอครบแล้วเปิดเลยก็แล้วกันดูสิได้ของอะไรเอ่ย skip ได้นะครับด้านขวาล่างอืมมันโยน airdrop มาให้กันอย่างนี้เลยใส่หน้าเข้าให้ดอกหนึ่งดูซิอะไรเอ่ย ปืนสองดาวเหรอแหวนด้วยอืมก็โอเค อ่ะแล้วก็อันนี้ครับอีกยี่สิบสอง ยี่สิบสามชั่วโมงนั่นแหละก็จะได้ฟรีครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเพชรหรือว่ามีกุญแจก็เปิดได้เลยส่วนอันเนี้ยก็เป็นกล่องธรรมดาผมเอามาไว้ในเนี้ยมาสักพักแล้วมันก็รอเวลาเหมือนกันแต่ไม่ได้รอยี่สิบสามชั่วโมงนะครับโอเคอันนี้เปิดเลยแล้วกันดูซิได้อะไรได้กุญแจกุญแจเปิดกล่องซ้ายไง เออแล้วแล้วมีกล่องว่างไหมลองดูซิมีกล่องว่างไหมอ่ะมีอันนึงอยู่พอดีเลยงั้นก็กด request นะครับ ก็อันนี้มีให้เลือกด้วยกี่ชั่วโมงเอาสองชั่วโมงไปเลยแล้วกันเผื่อได้ของดี อันนี้ก็ skip เลยแล้วกันนะครับต้องรอสองชั่วโมงเนาะแล้วก็มีเร่งความเร็วด้วยนะครับแต่ว่าไว้ก่อนกันแล้วกันเรามาเปิดกล่องนี้ต่อครับมีกุญแจพอดี skip เหมือนเดิมครับดูซิได้อะไร อืมได้แหวนได้กระบองแล้วก็ของอัปเกรด พอเราได้ของมาแล้วก็ด้านขวาบนเลยครับที่เป็นรูปยานเนาะแล้วก็เข้าสู่เมนูที่สองตรงนี้ครับที่เป็นรูปมือ ตรงนี้มันคือการติดตั้งอุปกรณ์ให้ตัวละครนั่นเองครับถ้าเกิดว่ามันมีจุดแดงๆแจ้งเตือนแสดงว่ามีของใหม่มานะครับถ้าเกิดขึ้นเลขหนึ่งคือมีของใหม่มาหนึ่งอย่างแตะเข้าไปได้เลยเห็นไหมห้าวนี่สองดาวใส่เลยดีไหมต้องดูด้วยนะว่าอะไรเพิ่มอะไรลงนะครับงั้นก็เดี๋ยวใส่ไปก่อนแล้วกันครับ equip เลยถ้าเกิดจะตีบวกก็ทำได้นะครับ enhance ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรที่เราไม่ใช้แล้วมาอัปเกรดเท่านั้นเองหรือกด auto ไปเลยก็ได้ครับง่ายๆแบบนี้แต่ว่าไม่ได้กดปุ๊บเสร็จปั๊บนะมันมีเปอร์เซ็นต์นะครับต้องสะสมเยอะอยู่เหมือนกันเนาะเนี่ย ทีนี้อุปกรณ์ที่เราติดตั้งอะครับมันจะมีโบนัสด้วยนะ อย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเกิดติดตั้งแล้วจะได้ Attack Point บวกสามนะครับ เราก็สามารถดูได้เห็นไหมอันนี้คือบวกสาม แต่ว่าหมวกกับเกราะของผมเนี่ยใส่เป็นเซตเดียวกันนะครับ มันก็จะบวกแถวเดียวกันคือบวกอย่างละสองรวมกันเป็นสี่ เราสามารถคลิกที่ตัวเลขได้เลยนะครับ เขาจะบอกเลยว่าเออถ้าเกิดเราทำสองแต้มสี่แต้มหกแต้มเนี่ยมันจะได้อะไรนั่นเองครับ อย่างเช่นนี้คือเขาบอกว่ามันจะมีการ summon มีดออกมา เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นตัวละครตัวนี้ของผมที่เป็นตัวแทงอ่ะมันมีใบมีดออกมาด้วยใช่ไหมครับ เป็นผลพวงของการใส่อุปกรณ์ที่มันเหมือนกันนั่นเองนะครับ หมายถึงเซตเดียวกันนั่นแหละ ส่วนด้านล่างอันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ไม่นานนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูมันติดไฟได้ แต่ว่าอันนี้มันแค่สองแต้มไง อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ครับ ต้องสี่แต้มขึ้นไปเนาะ ส่วนการอัปเกรดตัวละครเนี่ยต้องรอมันมีแจ้งเตือนแดงๆแบบนี้ก่อนนะครับ เราแตะไปดูได้เลยเห็นไหมเออนั่นแหละ แล้วของที่ใช้ก็คือเจ้านี่นะครับ คล้ายๆกับเลโก้ ซึ่งเรามีเยอะมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขมันไม่ผ่านเวลไม่ถึงอะไรเงี้ย มันก็จะอัปเกรดไม่ได้อยู่ดีครับ ทีนี้พออัปเกรดเสร็จแล้ว status ก็จะขึ้นเป็นจำนวนมาก แล้วก็ได้ skill ใหม่ๆมาด้วย ส่วน skill อ่ะเมื่อเราอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆ มันจะปลดล็อก mod ด้วยนะท่านผู้ชมลองคลิกเข้าไปที่ skill แล้วดูด้านขวาล่าง นี่ไงมันจะมี mod ด้วยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกต้องอัปเกรดตัวละครไปก่อน แล้วเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าจะเอา mod อะไร คราวนี้เรามาดูตัวอย่าง boss fight กันบ้างดีกว่าครับ ตอนแรกเห็นน้องคนนี้มาป่วนคอยวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่นึกว่าจะสู้เป็นกับเขาด้วยครับ อาวุธนี่โคตรอลังการครับ มาเป็นเคียวเลย เอ้ยเดี๋ยวลบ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 โดนไหมน่ะ ทันเนาะทันเนาะ โอเคหลบทันหลบทัน buff ไปก่อนครับจังหวะนี้ เดี๋ยวนะมันมีของอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวให้ปืนยิงไปก่อนละกัน เผื่อ drop ของอะไร นี่ไง drop ปืนเอาปืนมายิง เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย warp มาด้วยเหรอ ถอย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 ฮิวด่วนเลยฮิวด่วนเลย ฮิวไปดิป้าม มันยังเล็งอยู่ไหม ยังเนาะ โอเค นึกว่ามันยังเล็งอยู่ ถ้ามันยังเล็งอยู่ผมจะได้ใช้คำสั่ง provoke ลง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  tackle ไปดิ เออ เอ้ยหนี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 ก่อนหนีก่อน อือหือโดนไปหนีไม่ทัน ทีไว้ครับ ใส่บอสเป็นหลักดีกว่า เออ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวามาตีมือปืนผมยิวก่อน เออ ยิงไอ้นี่ทิ้งไปด้วย เดี๋ยวเอาแท้งไปสู้กับตัวนู้น อุ้ย โอ้โห เวรกรรม เริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย เริ่มเยอะแล้ว แทงยื้อบอสไว้ แล้วก็ snipe ตีตัวอื่นไปก่อน โอเค ฮิว โล tackle ไว้ provoke ด้วย เออ ล่อ ล่อไอ้นี่มาตีแทง ผมวัดเล่นในนี่เลยดีกว่า เฮ้ยลบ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  ฮิว ตั้งโล่ ลบ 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 ลบเร็ว <laughs> โอ้ย นัวนัว ตัวฮิวหนีก่อน skill มีอะไรใส่ให้หมด เออ โอ้ย มันไม่เล่นตัวฮิวหมดแล้ว ตัวฮิวก็ฮิวตัวเองได้นะ ก็แค่ลากใส่ตัวเองอะฮิวได้นะ บัฟ เออรถมาแล้วรถไป เออ ยิงไว้ยิงไว้ โอ้โอโอ้โอถอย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 ช็อตหน่อยสิ เออ ดีนะมันบอสมันสนใจแทงเป็นหลักถ้ามันสนใจตัวอื่นนะบอกเลยอันตรายต้องใช้คำสั่ง provoke บ่อยๆอ่ะมีปืนใหม่แล้วใช้ต่อ เนี่ยมันว้ามาตีตัวนี้ก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันก็กลับไปหาแทงก็โอเค ยิงตัวไปก่อน เออเออเออ provoke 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 เออรอให้ไปตีแทง แล้วก็นี่ก็ heal tank โลด้วย โอ้โอ้รถมา ถอยทันไหม แทง <laughs> แทงขึ้นไปเฉย อีกนิดเดียวบอสจะตายแล้วโอ้โหถึกยิง ยังจะมีตัวมาช่วยอีก โอเคบอสตายแล้วครับผมแล้วอีกสองตัวล่ะว่าไง โอ้โหของเพียบเลยครับเด้งเข้าตัวอ๋อผ่านเลยครับผมดูดิสู้กับบอสล่อไปสามนาที พอชนะ dungeon แล้วไปไหนต่อใช่ไหมครับอ่าดูสัญลักษณ์เห็นไหมมันซูมเข้าซูมออกนี่คือเป้าหมายต่อไปที่เราจะต้องไปเนาะถ้าเกิดเราเทียบกับเมืองที่แล้วมันไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับอ่านั่นแหละก็ไปตรงนี้ต่อได้เลยครับซึ่งในเนี้ยมันก็จะเป็นเมืองนั่นเองนะครับแล้วก็มี quest จากน้องแมวเหมียวด้วยครับผมอ่ะก็รับ quest ไปเลยกันละกันเดี๋ยวเร่งความเร็วคูณสองสคง skip ไปให้หมดเลยละกันเนาะอ้าวคราวนี้มีระบบอะไรใหม่เปิดวิ่งไปดูซิหรือว่าเป็นอีก quest หนึ่งที่อยู่ในเมือง ใช่เลยครับผมตอนนี้น้องแมวเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้น้องแมวไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะน้องแมวอยู่บนดวงดาวนั่นเองครับ พอน้องแมวขึ้นมาอยู่บนนี้ปั๊บเขาก็เปิดร้านขายของเลยครับผมอ่ะก็ตามนั้นครับหลังจากนี้เราก็จะมีคนที่มาขายของในเมืองนี้มากขึ้นแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวนะมีอีก quest หนึ่ง รับไปก่อนเลยกันละกันอันนี้คือสายแทงที่เรามีนั่นเองครับเหมือนเดิมครับพี่เกียรติอ่านสคริปต์ไปเลยละกันโอ้อันนี้มีให้ตอบคำถามด้วยเออตอบตอบเถอะอุ้ยเดี๋ยวนะตอบมั่วตอบซั่วไม่ได้เลยเนี่ยมีผลมีผลกับการเล่นด้วยหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวคุยต่อเลยดูดิเอ้ายังไม่ทันทำ quest เลยผ่านอีกแล้วสงสัยไปทำมาก่อนหน้านี้แล้วไงมันก็เลยผ่านไปเลยครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองออกไปดูด้านนอกนะครับ quest ด้านบนนี้หมดยัง อ่ะหมดแล้วก็แสดงว่าจะต้องกลับไปที่ดวงดาวนั่นเองครับนี่ไงเห็นไหม quest ต่อไปมาแล้วตรงนี้แต่ว่าต้องออกจากเมืองก่อนท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะว่าเกมเนี้ยมันก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเองครับส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับที่ผมเห็นในช่วงต้นก็จะมีอันเนี้ย replay ก็คือการไปเล่นด่านที่เราเคยผ่านมาแล้วนั่นเองครับไอ้พวกนี้คือมีบอสอาศัยอยู่นะครับแต่ละด่านก็จะ drop ของแตกต่างกันไปเนาะ และถ้าเกิดจะลงด่านซ้ำแล้วก็ไม่มี auto ไม่มี skip อะไรทั้งสิ้นนะครับเล่นเองหมดเลย เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับเราไปดู setting กันบ้างดีกว่าอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับที่เป็นขีดสามขีดหัวผมมันน่าจะบังอยู่เนาะที่ควรปรับเลยเหรอก็จะมีเรื่องของ frame rate อ่าอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเครื่องใครกระตุกกระตุกเรามาปรับสูงดูถ้าเกิดปรับสูงแล้วยังกระตุกอยู่แสดงว่ามือถือน่าจะไม่ไหวนะครับแล้วก็เรื่องของ skill animation อ่าต้องการให้มันเร่งความเร็วไหมอันนี้ผมติ๊กไว้นะครับแล้วก็เรื่องของการ heal อัจฉริยะอันนี้ก็ติ๊กไว้นะครับแล้วก็ skill cutscene นะต้องการให้มี cutscene ไหมอะไรเงี้ยสามารถปิดได้เลยนะ อันนี้ผมโชว์แค่การต่อสู้ละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของการปรับภาษาภาษาอะไรไม่มีนะครับ มีแต่เรื่องของการตั้งค่า ไอ ดี นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ผูก ไอ ดี ครับ ก็คือมากดปุ่มนี้ได้เลยครับ เขาจะทำการผูก ไอ ดี กับ Google Play ให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับผม ส่วนใครจะย้าย ไอ ดี หรือว่าจะลบ ไอ ดี อะไรก็ลองดูได้ครับ